ผักชีโรยหน้า ผักชี ผัก ผัก
ปลา
ผัก
ปาก
ผัก
ผักหมอน
ผักชีโรยหน้า
皆さんこんにちは。私たちは Kodomo IT です。場所ไอรินです
ไม่ใช่ค่ะเด็ก
場所โอมิですไปทางไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูหนูไอริน
ค่ะ เนาะไม่จีไม่พี่โอ
และพี่อูมิที่ออกซีนไปแล้ว
โอเค วันนี้ก็เราถ่ายทำกันตอนที่ฝนตกก็ยังไงถ้ามีเสียงฝนก็
ค่ะ
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
โอ้
โอเค วันนี้เราสามคนจะมาทำอะไรกันคะลูก
จะมาเล่นเกม เออ
ทายคำใบ้ใส่หูฟังเพลง
ก็คือ เราจะใส่หูฟัง
อ่ะฮะ
แล้วก็ฝั่งที่คนที่ไม่ได้ใส่หูฟังก็จะใบ้
โอเค
คำให้เรา
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะว่า ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ไปกันเลย
ไปเริ่มเริ่มเล่นกันเลย
โอเค วันนี้เราจะมาเล่น challenge เกม ใบ้คำใส่หูฟังเพลงนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเราจะมาอ่าเป่ายิงฉุบกันก่อน best free มากเลยว่าใครจะเป็นผู้ใส่หูฟังก่อน และใครจะเป็นคนใบ้คำนะคะ
ค่ะ
สามสองหนึ่งอุ้ย <laughs> มาร์กี้ต้องเป็นคนใส่หูฟังก่อนอีกแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่ลินใบ้ให้น้องนะคะลูก พี่เมื่อกี้ใส่หูฟัง พี่ลินเป็นคนใบ้คำ
หนูชนะ
อ้าวเหรอหนูชนะเมื่อกี้เหรอโอเคงั้นต้องพี่ลินต้องเป็นคนใส่อ๋อฮะ
ชนะตลอดเลยเวลามีอะไรเงี้ย
โอเค
อะไรเป่ายิงฉุบเมื่อกี้ชนะหมด
เอาเลยโอเคโอเค ทีนี้แม่จะจับเวลาเก้าสิบวินาทีนะคะ พร้อมหรือยัง
ค่ะ
โอเคไหมพี่อลิน โอเคนะ พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
ผักชีโรยหน้า ผักชี ผัก
ปลา
ผัก
ปาก
ผัก ผัก
หมอน
ผักชีโรยหน้า
หมอนเนาะ
ผักชีโรย
กระต่าย
ไหนผักชี
นิ่ม
ผักชีโรยหน้า
จับมาแล้วมันนิ่มอ่ะ
ผักชีโรยหน้า
กระกระเต้นเนาะโอเคอย่างเงี้ย
ผักชีโรยหน้า
ไม่ได้ข้ามก่อนไหมลูก ข้ามก่อนไหมคะ
ข้าม
โอเค ข้ามก่อน
ปากหวานก้นเปรี้ยว
ปลาวานเนาะ
ปากหวานก้นเปรี้ยว
ปากหวานบิดเบี้ยว
ปากมัน
ปาก ปาก
ปาก
หวาน
หวาน
หวา
เห็นอย่างนี้ก็เป็นเป็นคำว่าวานอะ
น ปากหวาน
ปากหวาน
ก้นเปรี้ยว
บิดเบี้ยวทำอะไรอ่ะ
ก้นเปรี้ยว
ยิ้มเหรอ ไป
ปากหวานก้นเปรี้ยว
ข้ามข้ามดีกว่า
ข้ามข้ามอ่าอ่าอ่าพี่ลินได้หนึ่งแต้มนะ
นกสองหัว
อะไรอ่ะ
นก นกสองหัว
หมดเวลาค่ะ พี่ลินได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ก็ปากหวานก้นเปรี้ยว
ใช่ใช่อ่ะได้หนึ่งคำไงลูก ปากหวานก็เปรี้ยวพี่ลินได้หนึ่งคำไงคะลูก
ที่บอกว่าปากหวานบิดเบี้ยว
ก้นเปรี้ยวไม่ได้ยินว่าก้นเปรี้ยวอยู่พี่ลินได้หนึ่งคำ
คิดว่าปากปากหวานบิดเบี้ยว
บิดเบี้ยว
ปากหวานก้นเปรี้ยวพี่ลินพูดได้อยู่ โอเค สรุปแล้วคือพี่ลินได้หนึ่งคะแนน เอ๊ะสงสัยวันนี้สงจะเสมอกันแน่เลย อ่ะเปลี่ยนการเปลี่ยนฝั่งให้มากกี้เป็นคน
เราได้ยินนะนะอ่านปากปากหวานบิดเบี้ยว
ปากหวานบิดเบี้ยว
ปากหวานบิดเบี้ยวโอเค
หนูไม่เคยได้ยินสุภาษิตนี้
อ่ะ เอ้าเหรอคะโอ้
เคยเคยได้ยิน
หนูเคยได้ยิน <laughs> พี่มากกี้เปิดเพลงหรือยังโอเค ทีนี้ก็เหมือนเหมือนกันก็คือคนละเก้าสิบวินาทีนะคะ พี่พร้อมหรือยัง
ฮะ
โอเคไหม
อะไรเหรอ
โอเค โอเค พร้อมนะ พี่ลิน เริ่มใบนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เข็นครกขึ้นภูเขา เข็น เข็นอะเข็น เข็น
กัน
เข็น เข็น
เด็ก
เข็น
เด็ก
เข็น
เด็ก
เข็น
แข็ง
เข็น
เข็น
เข็นครก
ขนม เข็นขนม
ครบ ครบ ครบ
ตด
ที่ว่าตำส้มตำคืออะไร
ฮะ
มากกว่านั้นครบ
คก
เออใช่ใช่ใช่
ขึ้น
ขึ้น
ภูเขา
ขึ้นขนม
ภูเขา ภูเขา ภูเขา
ภูเขา
ได้แล้ว
โอเคเขตครบภูเขาถูกต้องค่ะ ได้หนึ่งคะแนนแล้ว
ปลา
เร็ว
ปลา ปลา
ปลาร้า
เหลือเวลาสิบแปดนาทีนะคะสิบหกนาทีแล้วอ่ะ
ปลา
ไป
ปลา
ปลา
ไว้แหวะ
โอเคปลาถูกแล้วค่ะลูกถูกแล้วค่ะ
ปลา หมอ
หมอน
หมอ
หมอ
โอเค ถูกต้องตามหมอถูกค่ะ
ตาย
อ่ะหมดเวลาหมดเวลาอีกแล้ว ได้คนละหนึ่งคำใบ้ไป <laughs> อ่ะไหนเฉลยให้น้องสิคะว่าคำที่มีคืออะไรบ้างคะลูกคะ
ปลาหมอตายเพราะปลา ปลา
ปลาหมอตายเพราะปลาก็ตอบ <laughs> แล้วมีคำอะไรคะพี่ลิงคะ
เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
อ่า ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ แปลว่าอะไรคะลูก
อ่า
คำสุภาษิตนี้
อันนะ
ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่คือ
ก็คือเหมือนแบบว่าแต่ละคนเห็นจุดด้อยของ
กันและกันเออ
คนอื่น
ใช่
แล้วก็เข็นครกขึ้นภูเขา
เข็นครกขึ้นภูเขาเมื่อกี้เอาหูฟังออกก่อนได้กัน
อันนี้มากิ
เข็นครกขึ้นภูเขา แปลว่าอะไรคะลูก
อันนี้ที่ถูกนะ
เออใช่ เข็นครกขึ้นภูเขาแปลว่าอะไรลูก
ไม่เคยได้ยินคำนี้
อ๋อ เข็นครกขึ้นภูเขาคือว่า คือมีแบบเรื่องหนักเหลือเกินเนี่ย
แต่ก็ยังจะทำ
เออยังหนักมากแล้วมันไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะทำได้ แต่พยายามจะทำเลยก็เลย เข็นครกขึ้นภูเขาอ่ะอีกมีอะไรคะลูกคะ
ปีชาจับตั๊กแตน
ขี่ช้างจับตั๊กแตนคือคำสุภาษิตที่แปลว่า
ลองกินมากจะได้ผลน้อย
ใช่จ้ะแล้วก็ไงต่อคะลูก
เอ่ม
มีอะไรอีกคะ
ตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด
เออ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดหมายถึง
อันนะคือทำไม่ดีแต่ก็แบบปิดบังไม่ได้
ใช่ใช่ทำทำสิ่งไม่ดีไว้ แต่ว่าเอาสิ่งเล็กมาปิดไว้มันปิดปิดไม่มิดหรอกค่ะนะคะ ของมาร์กี้ที่ทายให้พี่ไอรินมีอะไรบ้างคะลูกค่ะพี่พี่มาร์กี้ขาของของพี่มาร์กี้ที่ทายให้พี่ไอรินคืออะไรคะลูก
อันนี้คืออะไร
เอาหูฟังออกค่ะโอเคค่ะ
มี
ของของพี่ อ่ามีอะไรบ้างคำแรกคือ
กระต่ายขาเดียว
เออกระต่ายขาเดียวคืออะไร ความหมายคือทำผิดแล้ว แต่ยืนกราน
อ๋อยืนยันว่ายังทำอะไร
ใช่ ยืนกรานว่าตัวเองนั้นไม่ผิด นี่ นี่คือกระต่ายขาเดียว ยืนกระต่ายขาเดียวเลยว่า นี่ฉันไม่ผิดนะ ฉันทำถูกแล้ว ต่อไปคำต่อไปคือ
ขิงก็แรงขาก็แรง
ขิงก็ราขาก็แรงความหมายคืออะไรคะลูก
ต่างคนต่างไม่ลดละกัน
ใช่ ต่างคนต่างไม่ลดรัก ที่จะถกเถียงกันต่อไป
ปากหวานก้นเปรี้ยว
ปลาเออปลาปากหวานก้นเปรี้ยว หมายความว่า
ไม่เคยได้ยิน เออหรือว่าเคยได้ยิน
โอ้พูดดีเหมือนถ้าถ้าให้แม่พูดในในคำอ่าเรียบง่ายที่ฟังง่ายที่สุดก็คือว่า พูดหวานกับคนนี้
แล้วก็ไปใส่แล้วคนอื่น
ใช่ไปใส่ร้ายคนไปใส่ร้ายคนนี้ให้คนอื่นฟังจ้ะ
เคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้จัก
โอ้เคยได้ยินแต่ไม่รู้จักอ่ะคำต่อไป
นก สองหัว
นกสองหัวความหมายคือ
ก็คือเข้าค่ายฝั่งที่แบบเขาตีกันอะไรอย่างนี้
อ่าคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนมีคนถกเถียงกันอยู่เช่น พี่เอลินกับพี่มากกี้ทะเลาะกันอยู่แล้วหมามาเป็นคนกลางใช่ไหมหมามามาอยู่กับหนูก็อ่าพี่มากกี้เป็นอย่างนี้นี้นะพี่เอลิน แบบนี้แบบนี้นะก็ใส่ร้าย ใส่ร้ายให้มากกี้ให้พี่เอลินฟังเพิ่มเติมเพื่อจะให้โกรธกันมากขึ้น แล้วเสร็จแล้วหมามาก็มาอยู่อีกฝั่งนึงมาหามากกี้ก็เอาเรื่องของพี่เอลินมาพูดให้กับพี่มากกี้ฟังอีกทีว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมากกี้พี่เอลินเป็นอย่างนี้นิสัยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็นี่คือเขาเรียกนกสองหัว ซึ่งทั้งหมดนี้สมบัติสำนวนทั้งหมดนี้ที่เอามาที่หมามาเอามาให้นี่คือการยกตัวอย่างใช่ไหมคะหนึ่งคือหนูได้เรียนภาษาไทยมาแล้ว ใช่ไหมคะลูกอาจจะมีหลงลืมบ้างจ๊ะ
มีอีกคำหนึ่ง
อ่ะไอ้คำว่าอะไรคะลูกคะ
ผักชีโรยหน้า
อ่าผักชีโรยหน้าความหมายคือทำงานให้มันเสร็จๆไปอ่ะ ความประณีตความละเอียดละออไม่มี ก็คือทำผักชีโรยหน้าทำไปทำไปทำให้มันผ่านๆไปให้มันจบๆไป โอเค จบแล้วทั้งหมดมีคนละห้าคำสรุปแล้ว ได้คนละหนึ่งคำว้าแย่จังวันนี้หาคนลงโทษไม่ได้มามาตั้งใจว่าถ้าเกิดว่ามีคนแพ้มามาจะให้ยืนกระต่ายขาเดียวหน้าบ้านแล้วก็ข้ามไปบรรทัดซะหน่อยสักห้านาที
หรือว่าจะเอาอีกฝั่ง
อื
หาคนแพ้ชนะ
มก็เดี๋ยวเราไว้เล่นกันหลังไมค์โอเค ณ วันนี้ เวลานี้เราลาเพื่อนๆกันก่อนนะคะ
แต่เพื่อนๆคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
ขอให้ทุกคนชมคลิปอย่างมีมีความสุขสนุกสนานนะคะ bye bye พี่ลูกมีนอนแอ้งแมงเชลูก นี่ <laughs> มีการมอง
ไปจุ๊บหน่อยไหม
มีการมอง
ไม่ลุก
bye bye
ไม่ลุก บ๊ายบายหนูมีไม่ยอมลุกเลย